สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel ค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวร้านเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน เห็นด้านหลังไหมก็คือร้านขายเสื้อผ้านั่นเองนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวมาซะสวยเลยนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้เราไม่ได้สร้างเองนะคะ เราก็ไปเอา ID มาให้แล้วก็มารีวิวแล้วก็มาแจกทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ มาค่ะก็โอเคมัวแต่แอ่นท่านะคะ ทุกคนเพราะท่ามันน่ารักมากเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะคะ ก็เป็นร้านสีชมพูนะคะแล้วก็คือเหมาะกับการแต่งตัวสำหรับเราวันนี้นั่นเองนะคะ อ่านชื่อร้านไม่ออกนะคะ ทุกคน <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคือภาษาอะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เข้ามาในร้านเลยทุกคนนี่เลยค่ะโซนแรกนะคะก็คือโซนเคาน์เตอร์คิดเงินนั่นเองนะคะ แบบว่าคิดเงินจ่ายเงินอะไรนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็น ที่สำหรับผู้จัดการร้านแล้วกันนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าให้เลือกมากมายนะคะ มีกางเกงมีเสื้อด้วยนะคะ คือน่ารักมากเลยแต่ละตัวคือสวยมากนะคะ มาต่อมานะคะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องเปลี่ยนชุดหรือว่าห้องลองเสื้อนั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นห้องลองเสื้อที่มีแทบจะทุกร้านนะคะ ทุกคนแบบว่าให้เรามาลองกันก่อนนะคะ ทุกคนเผื่อแบบชอบชุดนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีเป็นเสื้อผ้าแขวนนะคะ โชว์ค่ะเป็นเสื้อผ้าโชว์นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นแบบว่าดูทุกคนตรงนี้เป็นแบบโหแฟชั่นมากทุกคนน่ารักมากแต่ละตัวนะคะ แต่ละชุดแต่ละ ตัวน่ารักมาก แล้วก็แบบว่าคือมันก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มีเลือกให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ทุกคนลองมาเล่นได้นะคะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ทุกคน <laughs> เราต้องใช้การกระโดดนะคะ เพราะว่ามันออกไม่ได้ มันเข้าไม่ได้นั่นเองนะคะ นี่ก็จะมานั่งคิดเงินตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เป็นการต้อนรับลูกค้าด้วยนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนนี้เป็น ID นะคะ มี2 ID นะคะ ทุกคนก็ลองมาเล่นแล้วก็ลองมาดูกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ